ตอนนี้อยู่ที่สแควร์นะครับในเมืองลีดส์ สหราชอาณาจักรนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ โดยรอบ นะ อากาศเย็น เขาบอกว่าเย็นสบายนะ แต่สำหรับเราเนี่ยมันไม่ใช่เย็นสบายแล้วมันหนาว <laughs> นะครับ อยู่ลีดส์ตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาบ่าย 2 โมงเนาะคนก็กำลัง เดินช้อปปิ้งกัน ทั่วไปนะครับก็เลยพามาชมบรรยากาศ เป็นยังไงกันบ้างครับพาชมเมืองลีดส์นะตอนนี้ผมก็อยู่ใจกลางนะครับ ใจกลางเมืองลีดส์ ก็เลยมาเดิน ย่านแถวช้อปปิ้งก็มีร้านค้าร้านขายเยอะมาก นะเนี่ยนะครับ ลีดส์ในยุคปัจจุบันมี พัฒนาการเลยไปเยอะ อย่างน้องๆนักศึกษาหลากหลายประเทศ ก็มากัน Leeds University ครับ บรรยากาศ ตอนนี้เมืองไทยเราก็เป็นเวลา สองทุ่ม 10 นาทีนะครับ ส่วนที่นี่ก็ เพิ่งจะ บ่ายโมง นี่ก็จะเป็นพวกร้านค้าร้านขายนะครับตรอกนี้แถวนี้ นี่อยู่ ใจกลางเมืองลีดส์นะครับ พวกร้านแฟชั่น ชุดเสื้อผ้า ร้านรองเท้า แบรนด์เนมอะไรต่างๆก็อยู่นี่นะครับ นะเดี๋ยวผมขอไปชมร้านก่อนนะ มีเยอะครับ ดูบรรยากาศเมืองลีดส์ครับ มันก็อากาศกำลังเย็นสบายนะครับช่วงนี้ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยลีดส์ University of Leeds นะคนก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ลีดส์ก็เป็นเมืองใหญ่นะครับหนึ่งในหลายๆเมืองของ สหราชอาณาจักร มีทั้งเด็ก แขกเอเชีย ไทยใต้ญี่ปุ่นมีหมดนะครับแขกนี่จะเยอะสุดอินเดีย บรรยากาศช่วงบ่าย 2นะครับ ผมยืนอยู่ตรงป้าย ข้ามทางแล้วก็ตรงนี้ นะ ใจกลางเมืองลีดส์นะครับคนก็ เดินทาง ผ่านไปผ่านมาที่ตรง สามแยกตรงสแควร์นะครับ ก็จะมี รถปรับอากาศ2ชั้น อยู่ที่เมืองลีดส์นะครับ คนที่ชอบเดิน คนอังกฤษที่ชอบเดิน แล้วก็ไม่ค่อยชอบ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยชอบ ปั่นจักรยานกัน อากาศเย็นนะครับ เยียวๆคนหลากหลายมากนะครับอยู่นี่ ทั่วโลกเลยทั้งเอเชียทั้ง เอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มารวมกันอยู่นี่พวกแอฟริกาพวกอินเดีย จีน ไทยเราด้วยนะครับ ตรงแยกแมคโดนัลล์ เนี่ยธรรมชาติของเมืองลีดส์ครับเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ ก็ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นการสร้างเมืองก็เริ่มมีตึกสูงเกิดขึ้นเนาะ นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็จะเห็นรูปแบบใหม่ๆแต่รูปแบบเดิมๆมันก็จะยังคงมีอยู่บ้างนะอย่างเช่นนี่ครับตึกฝั่งนี้ มี หอประชุมเก่านะครับ อันนี้คือเมืองที่เขาเจริญแล้วเนาะ มาดูทัศนาการครับ
Very happy about that.